รายงานผลการดำเนินงานไตรมาส หนึ่ง สอง กศน.อำเภอบ้านโคก มีบุคลากรจำนวน สิบสอง คน ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาววันธนาจระ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคก งานการศึกษาขั้นพื้นฐานงบที่ได้รับจัดสรร หกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด บาท เบิกจ่าย ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันยี่สิบเจ็ด บาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ด จำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประถมศึกษา เจ็ดสิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สองร้อยยี่สิบสาม คน ร้อยละผู้เข้าสอบคิดเป็น หกสิบสี่จุดสามหนึ่ง จำนวนผู้จบหลักสูตร ยี่สิบห้า คน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกีฬาต้านยาเสพติดและอบายมุขสู่สถานศึกษาสีขาวภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบ้านโคกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระยะที่หนึ่งกิจกรรมอบรมให้ความรู้มีภูมิคุ้มกันป้องกันยาเสพติด ระยะที่สองกิจกรรมการแข่งขันกีฬากศน.อุตรดิตถ์เกม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาหมอนไม้อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ระยะที่สามกิจกรรมการแข่งขันกีฬาห้าขุนศึกเกม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลก นางสาววันธนาจาระผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคกและบุคลากร จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กศน.อำเภอบ้านโคกภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลปู่ตาหมวกคำ ตำบลบ้านโคก นางสาววัฒนาจาระผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคกและบุคลากร จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสร้างคุณธรรมต้านทุจริตเป็นคนดีของสังคม ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบ้านโคก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา ตำบลบ้านโคก นางสาววันธนาจาระผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคกและบุคลากร จัดโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนฝึกอาชีพสร้างรายได้รวมพลัง To be Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบ้านโคกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการสาธิตอาชีพไข่เค็มสมุนไพรกล้วยทอดกัมพูชาและนมชมพูไข่งก ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลบ้านโคก งานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต นางสาววัฒนาจาระผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคกและบุคลากร จัดโครงการคนรุ่นใหม่ห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้ากศน.อำเภอบ้านโคก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงโทษและห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้า งบที่รับจัดสรร สองพันหกร้อยสี่สิบห้า บาท เป้าหมาย ยี่สิบสาม คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบแปด คน จากนักกศน.อำเภอบ้านโคก งานการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน นางสาววันธนาจาระผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคกและบุคลากร จัดโครงการพัฒนาสังคมและชุมชน การคัดเลือกผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างมาตรฐาน ผลิตภัณฑ์สินค้ากศน.อำเภอบ้านโคก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ชุมชนมีความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาคุณภาพและรูปแบบผลิตภัณฑ์ชุมชน ส่งเสริมการใช้ความรู้ทางด้านเทคโนโลยี เพื่อเป็นช่องทางในการตลาดได้อย่างเหมาะสม งบที่รับจัดสรร เจ็ดพันสองร้อย บาท เป้าหมาย สิบแปด คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบ คน จัดหน้ากศน.อำเภอบ้านโคก งานการศึกษาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นางสาววัฒนาจาระผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคก และบุคลากรจัดโครงการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สอง สาม สี่ สาม สี่ พัฒนาคุณภาพชีวิตกศน.อำเภอบ้านโคก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สองเงื่อนไข สามหลักการ สี่มิติ สามศาสตร์ และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ให้เกิดความสมดุลและพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง งบที่รับจัดสรร ห้าพันหกร้อย บาท เป้าหมาย สิบห้า คน ผลการดำเนินงาน สิบเจ็ด คน จัดหน้ากศน.อำเภอบ้านโคก งานการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพงบที่รับจัดสรร แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ เป้าหมาย สิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงาน สิบสอง คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนการทำผลิตภัณฑ์มะขามแช่อิ่มบ้านม่วงเจ็ดต้น กศน.อำเภอบ้านโคก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดณบ้านม่วงเจ็ดต้น นางสาววันธนาจาระผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคก นางสาวรุ้งสิงห์ทอง และนางสาวเพ็งฤทัยบุรณพิสุทธิ์ ครูกศน.ตำบล ร่วมสัปดาห์สร้างสุขกศน.สร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อมอบของขวัญปีใหม่ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกศน.อำเภอบ้านโคกได้รับรางวัลที่หนึ่ง มะขามแช่อิ่ม การคัดเลือกผลิตภัณฑ์บริการกศน.ดีเด่น และกศน.พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นตัวแทนกลุ่มห้าขุนศึกณสนามหญ้าอาคารสำนักงานเลขาธิการคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรวิชาชีพชั้นเรียน เป้าหมายจำนวน ยี่สิบสอง คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบสาม คน โครงการฝึกอบรมอาชีพช่างไม้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรกลุ่มสนใจเป้าหมาย แปดสิบ คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยสามสิบสอง คนโครงการฝึกอบรมอาชีพการทำขนมทองม้วนสมุนไพรกศน.ตำบลนาขุม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการฝึกอบรมอาชีพการทำน้ำพริกสมุนไพรกศน.ตำบลบ้านโคก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการฝึกอบรมอาชีพการทำพรมเช็ดเท้า กศน.ตำบลบ้านโคก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการฝึกอบรมอาชีพการทำมะขามทรงเครื่อง กศน.ตำบลม่วงเจ็ดต้น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการอ่านเพิ่มพลังการเรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอ่านเพิ่มพลังวันประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สามร้อยแปดสิบหก คน โดยมีบัตรการอ่านอ่านเพิ่มพลัง โดยให้ผู้รับบริการกรอกข้อมูล โดยการจับรางวัลโดยนายอำเภอบ้านโคก และเป็นผู้มอบรางวัลจำนวนสองรางวัลเป็นประจำทุกเดือน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอ่านเพิ่มพลังอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอ่านเพิ่มพลังห้องสมุดสำหรับชาวตลาด ผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คน กศน.อำเภอบ้านโคกมีบ้านหนังสือชุมชนทั้งหมด สิบเอ็ด แห่ง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าพัน คน งานตามนโยบาย นางสาววัฒนาจาระผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคกและบุคลากร จัดโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาศึกษาที่ยั่งยืนกิจกรรมภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพกศน.อำเภอบ้านโคก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การฝึกนำเสนออาชีพเป็นภาษาต่างประเทศ และอัดคลิปวิดีโอนำเผยแพร่ในช่อง YouTube งบที่รับจัดสรร หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท เป้าหมาย สิบห้า คน ผลการดำเนินงาน สิบเจ็ด คน จาก กศน.อำเภอบ้านโคก นางสาววันธนาจาระผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคก มอบหมายนางสาววิริศรานันทเขียวครูอาสาสมัคร จัดโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกายจิตสมองของผู้สูงอายุ งบที่รับจัดสรร สามพันสามร้อยหกสิบ บาท เป้าหมาย สี่สิบแปด คน ผลการดำเนินงาน สี่สิบแปด คน จากณบ้านฟากนา ตำบลบ้านโคก กิจกรรมดีกิจกรรมเด่นเน้นคุณภาพ กศน.อำเภอบ้านโคก ขอจบการรายงานผลการดำเนินงานไตรมาส หนึ่ง สอง ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ